สวัสดีค่ะ สุค่ะที่ปรึกษาฝ่ายขายบริษัทมารวยมอเตอร์สาขาพิจิตรสำหรับวันนี้นะคะ สุจะพาคุณลูกค้ามาชมรีวิวรถนะคะ เป็นกระบะแคปนะคะ Isuzu D-Max AllNew Blue Power นั่นเองนะคะสำหรับโชว์รูมมารวยมอเตอร์ของเรานะคะ รับซื้อขายแลกเปลี่ยนรถยนต์มือสองทุกชนิดให้ราคาสูงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกระบะสี่ประตูนะคะ ตอนเดียวหรือว่าจะเป็นรถเก๋งนะคะ ทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะคะ โชว์รูมของเรารับตีเทิร์นแลกเปลี่ยนนะคะ ถ้าคุณลูกค้าท่านใดมีรถเก่านะคะ อยากแลกเปลี่ยนตีเทิร์นสามารถขับรถเข้ามาหาเราที่โชว์รูมได้เลยนะคะ หรือว่า กำลังมองหารถไว้ใช้งานสักคันนะคะ มาหามารวยมอเตอร์ของเราได้เลย เราเปิดทำการปกติทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะ ตั้งแต่ แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะรถที่สุจะพามารีวิวให้คุณลูกค้าได้ชมนะคะ ก็จะเป็นทางด้าน กระบะนะคะ D-Max คันนี้เลยนะคะ ไปชม
จัดหนักจัดเต็มกับมารวยมอเตอร์ ขับฟรี เก้าสิบ วัน หรือเลือกรับเงินกลับ หนึ่งแสน บาท พร้อมโปรโมชั่น ช่วยผ่อนอีก เจ็ด เดือน หรือรับดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน สามร้อยหกสิบห้า วัน สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Facebook YouTube มารวยมอเตอร์รถยนต์มือสอง หรือ ไลน์ มารวยมอเตอร์ หรือโทรหาก้อยได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ ห้า ห้า หก สาม หก สี่
กันเลยดีกว่าค่ะ มาค่ะ เดี๋ยวเราพามารับชมทางด้านหน้ากันก่อนเลยนะคะสำหรับ Isuzu D-Max AllNew Blue Power นะคะ รุ่นปี สองพันสิบเจ็ด สีขาวของเราคันนี้นะคะ มาในรุ่นตัว S นะคะ คุณลูกค้ากระจังหน้านะคะ จะเป็นโทนสีเทาดำแบบนี้นะคะ ตัดกับโลโก้ของ Isuzu นะคะ ตรงกลางแบบนี้เลยนะคะ ส่วนทางด้านไฟนะคะ ไฟจะเป็นแบบหลอดฮาโลเจนนะคะ คุณลูกค้าตัวนี้จัดทรงลงแม็กมาให้แบบสวยๆแบบนี้เลยนะคะ แม็กใหม่ยางใหม่นะคะ คุณลูกค้าแม็กเวลนะคะ แม็กเวลนะคะ แม็กใหม่ยางใหม่แบบนี้เลยนะคะ มาในโทนสีขาวนะคะ อ่า มีกันศาสตร์มาให้นะคะ ทั้ง ตัว ประตูนะคะ แล้วก็ตัวแคปนะคะ แบบนี้เลย เดี๋ยวมาชมทางด้าน หลังกันบ้างนะคะ อย่างที่บอกไปนะคะว่าตัวนี้เป็น Isuzu D-Max ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ หรือว่าเป็นตัวเครื่อง หนึ่งพันเก้าร้อย นั่นเอง หรือว่า หนึ่งจุดเก้า ที่เรารู้จักคุ้นเคยกันดีนั่นเองนะคะ ฝาท้ายก็จะมีรุ่นนะคะ Isuzu D-Max นะคะ บอกแบบนี้เลยนะคะ อ่าหรือจะดูอีกอย่างนึงนะคะ ก็ตรง ดี ดี ไอ นี่เองนะคะ ดี ดี ไอ อันนี้ก็คือตัว Blue Power นะคะ ตัว I จะเป็น สีฟ้าแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาชมต่อทางด้านภายในนะคะ ตัวนี้เป็นตัวสเปคแคปนะคะ หรือว่าแคปเปิดได้นั่นเองนะคะ นี่เลยนะคะ สามารถเปิดแคปได้นะคะ ขึ้นลงสะดวกสบายนะคะ กว้างขวางแบบนี้เลยนะคะ มา ชมทางแผงประตูกันต่อนะคะ แผงประตูตัวนี้เป็นระบบไฟฟ้านะคะ กระจกปรับไฟฟ้าแบบนี้เลยนะคะ ภายในก็จะคุมโทนสีดำแบบนี้นะคะ อ่า อันนี้จะเป็นเครื่องเล่น ซี ดี นะคะ เครื่องเล่น ซี ดี คู่ตัวมาจากศูนย์เลยนะคะ แล้วก็ แอร์นะคะ แอร์จะเป็นระบบ manual นะคะ เกียร์ก็เป็นระบบ manual เหมือนกันนะคะ ตัวนี้เป็นเกียร์ manual นะคะ หกเกียร์หรือว่าหก speed นั่นเองนะคะ ส่วนทางด้านเบาะนะคะ เบาะจะเป็นเบาะผ้านะคะ เบาะผ้าสีดำนะคะ ทางโชว์รูมของเราก็ซักทำความสะอาดดูดฝุ่นให้นะคะ คุณลูกค้าซักทำความสะอาดดูดฝุ่นให้นะคะ ไม่ต้องห่วงเลยนะคะ อ่าเราทำการซักทำความสะอาดฆ่าเชื้อแล้วก็หุ้มเบาะให้ใหม่แบบนี้เลยนะคะ ซีลไว้กันฝุ่นนะคะจับ ส่วนทางด้านเบาะแคปนะคะ เบาะแคปก็จะเป็นเบาะ หนังนะคะ คุณลูกค้าเป็นหนังนะคะอันนี้เราก็ซักทำความสะอาดเหมือนกันนะคะ เช็ดทำความสะอาดนะคะ ตัวนี้มีถุงลมนิรภัยคู่นะคะ มีทางฝั่งคนขับทางด้านพวงมาลัยนะคะ แล้วก็ทางด้านหน้าคอนโซลฝั่งผู้โดยสารด้านนู้นเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมต่อทางด้านห้องเครื่องกันเลย อ่ะก่อนที่เราจะไปชมห้องเครื่อง เราแวะมาให้ชมกิโลไมล์สักนิดหนึ่งนะคะ ตัวนี้ไมล์น้อยมาก กิโลไมล์อยู่ที่ แปดหมื่นสองพัน โลเท่านั้นเองนะคะ ไมล์เดิมจากศูนย์เลยนะคะ คุณลูกค้ารับประกันได้ว่าไม่มีการกรอไมล์อย่างแน่นอนนะคะ อ่าสำหรับห้องเครื่องนะคะนี่นะคะ ให้เห็นเดิมๆเลยนะคะ คุณลูกค้า รับประกันได้ว่ารถของเราไม่มีรถชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำหรือว่ารถตัดต่อสวมซากอย่างแน่นอนนะคะ ให้ดูรอยน็อตนะคะ ฝากระโปรงไม่มีรอยขยับนะคะ คุณลูกค้าเดิมๆ วิธีการบำรุงรักษาวิธีการดูแลคำเตือนนะคะ นี่จากบริษัท อีซูซุยังอยู่ให้ครบแบบนี้เลยนะคะ เดิมๆนะคะ อันนี้ห้องเครื่องนะคะ นี่นะคะ หนึ่งจุดเก้า นะคะ สังเกตง่ายๆนะคะ ตัว ไอ จะเป็นสีฟ้าแบบนี้เลยนะคะ เพจเดิมนะคะ เพจเดิม อีซูซุต้องหมุดดำนะคะ คุณลูกค้า นี่เลยนะคะ ให้เห็นเดิมๆกันเลยนะคะ ราคาก็ไม่แรงนะคะ คุณลูกค้าคันนี้ราคาไม่แรงนะคะ ค่ะสำหรับ Isuzu D-Max ของเราคันนี้นะคะ รุ่นปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ ตัว Spec Cab นะคะ ตัว S นั่นเองนะคะ ตัวนี้เป็นเครื่อง หนึ่งจุดเก้า หรือว่า Blue Power นั่นเองนะคะ ราคาเพียง ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ คุณลูกค้าย้ำนะคะ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ฟังไม่ผิดนะคะ ราคานี้นะคะสามารถผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หนึ่งปีแรกได้นะคะ หนึ่งปีแรกผ่อนเพียงแค่ หกพัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ ถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ สามารถทิ้งชื่อทิ้งเบอร์โทรติดต่อไว้ให้สุได้เลยนะคะ หรือโทรมาหาสุก็ได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด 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 สอง สี่ สี่ สอง นะคะ เบอร์โทร ไอ ดี ไลน์ เบอร์เดียวกันสามารถโทรได้ แอดไลน์ได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะ สุก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ